สวัสดีท่านผู้ชม 7 โมง 8 นาทีพี่น้อง โอ้ย จะเป็นซาดเด้ ตื่นมาซะปะเป็นจั่งซี้ กูอยากป้อยอยากด่าเด้ มึงสิอดเอา เบิ่งดูนะ ปลาข่อยตายพี่น้อง เอาเป็ดออกมาลงมื้อเดียวปลาตาย บ่ฮู้สาเหตุเกิดจากเป็ดบ่หรือว่าอิหยัง กูอุกเด้ เบิ่งดู มันจิกบ่อีเอื้อย เป็ดจิกบ่ จั่งว่าเกล็ดมันแบบพูนองเต็มอยู่นะ แม่นบ่ อ้าว พี่น้องอยากกินอยู่ลาบเป็ด หือ อยากให้เพิ่นออกมา บ่อยากขังเพิ่นไว้ นี่ อีเอื้อย นี่ นี่ มันเอาขึ้นไปแล้วนะ ตัวหนึ่งนะ มันสิเน่านะ หามาเลย มึงดูมันลากขึ้นไป กูจะฆ่าคอพวกมึงเด้ มาเพราะว่าจะตกใจเบิด ปลาพูนองอยู่ นะ พี่น้องเห็นบ่ ท่านผู้ชมเห็นบ่ โอ้ย ปลาทับทิมกูอีเอื้อย มึงอย่าให้มันตายนะ มึงดูเกล็ดมันพูนองอยู่ ใส่ละโตอยู่ในเลิกนะ มึงสิเฮ็ดแนวใดนี่ จะมาตกใจเกล็ดพูนองอยู่นำพื้นน้ำนะพี่น้องเอ้ย ล่าสุดสาวเอื้อยนะฮะ ช่วยชีวิตปลานะฮะ ทุกคน มันหากะตาย กูจอบอยู่เบิดมื้อ ซุมนั้นก็จักสิรอดบ่รอดนะ เกล็ดมันออกนะ คันเกล็ดออกแล้วคือป่วยเลยแม่นบ่ ปลานี่ <sighs> ก็เมื่อยเด้คันแนวนี้ คือเป็นจั่งซี้ โทษมาหุงหน่อยหนู มึงเปิดน้ำจากทางบ่น่ะ มึงดูปลาทับทิมกู ปลากำพร้าตัวเดียวน่ะ โอ้ย วาบวาบอยู่ สู้ๆ นะลูก ต่อไป นั่นอีเอ้ย มันจิกกินปลานั่น นะ มันจิกกินปลากูน่ะนะ มึงดูพูน เอามาเลย ผ้ายางขาดบ่วะ หลายร้อยโตเติบเด้นี่ มึงจัดการมัน ขังลืมมันโลด นี่หนูมาเปิดฮั้วบ่อนนั้นออกนี่แหละ ป้องเข้าหา <coughs> เปิดฮั้วออกก่อน มึงอย่าไปจับทีละโตได้ มึงไล่เมื่อยได้ มื้อวานกูไล่โตเดียวกูยังเมื่อย ฮ้องเข้าไป บ่ มึงบ่จับทีละโตนะ มึงฝังดินไว้บ่ แกะออก โอ้ย กูซอรี่เด้ นี่เปิดออกแล้วก็มึงก็เอาอันนั้นเข้า มึงมัดดีบ่ เข้าไปอยู่ที่เดิมของพวกมึง กูบ่จับได้ มือกูจับกล้อง ได้หั่นแหละ มันเข้าไปหั่นแหละ นี่ไงเอ้ย อยู่นี่ไง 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 เอาเข้าไปก่อน สาม แล้วก็นี่ตัวที่ 4 มึงเอาเข้าไปจักโตแล้วหนู ตาย ปลาข่อยพัดสิมาตายพูนองอยู่ ผู้ใดสิกินซ่อยข่อย <sighs> ไผสิกินซ่อยข่อยพี่น้อง ต้นหมากกะทัน พื้นที่มัน เอ้า แล่นทางนั้น แล่นทางนั้น กูสิซ่อย โอเค ได้ โอเค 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 สูบังอาจไปกินปลากู ระวังขาหัก เหลือสองนี่ ขี้แตกเยี่ยวเหี่ยว ขี้เหี่ยวเยี่ยวแตก ยังดีที่จับง่าย ช่างกล้าเนาะพวกมึงนี่ ดูปลากูตาย สอง สอง สี่ หก แปด เก้าโต อ้าว ซอรี่ ล้างมือแล้วมาจับกล้องหน่อยหนู สิเข้าไปเก็บเห็ดนี่ <coughs> อย่าว่าเด้อ ยังสิมีตัวตายอีกอยู่นะ หาก้อนอิฐนะ หรือว่าเอาอีหยังไปปิดมันอะ โอ้ย โทรศัพท์กะ
สวัสดีครับพี่น้อง
แม่ซื้อให้ลูกไวๆ หน่อยเด้อ
แม่
โทรศัพท์ก็แบบว่า ฮอดบ่กันสั่นซ้ำเดี๋ยวนี้ ตอนซื้อมาแรกๆ นะกันสั่น 3 ปี ทนสู้กันมา 3 ปีแล้ว ไอโฟนก็ 2 ปี
เห็ดเฮาก็บ่หลายปานใด
หลายได้ ในตู้เย็นก็มี ผู้ใดเนาะสิซื้อเนาะ กระแสเห็ดคือเงียบบ่เดี๋ยวนี้บ่
อ้าว มันเบิด
มันบ่หลายคืออันนั้นบ่ บ่หลายคือข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดก็เบิดแล้ว ข้าวโพด
ข้าวโพดก็เริ่ม นี่แหละสวนอื่น
เออ เหลือแต่สวนอื่นเท่านั้น
แถวบ้านเฮานี่ว่า
มันเข้ามาตาหน่อยแท้
ไม่คิดว่ามันบ่หลาย
โอ้ คิดนำปลาดีกว่าเนี่ย แม่ซื้อให้ลูกไวๆ นี่เด้อ
บ่ได้กันสั่นนี่
อยากได้มาถ่ายตอนนั้น ตอนงานนี่ดิ เก็บภาพทุกช็อต มันจะได้สวย ของแม่น้องเทนให้กับขางและสั่นให้บ่ยัง แม่เพิ่นบอกว่าคันเห็ดออกนะบอกแม่เด้อ แม่สิเหมาให้เบิด เพิ่นว่า โดย ขอบใจหลายๆ เด้อแม่
ออกสิเบิดแล้วเห็ดก็ได้
นี่ตัวนั้นนะสิเบิดแล้วเด้อ ออกก็มาร่อนขอนแขน ก็มาขนขอนเห็ดหนีอีกแล้วบัดนี้
ขนลงไฮ่นาแล้ว
พู้นออกไปนาท่งพู้น หรือว่าเอาไว้อันนี้บ่ หากตัวนี้มันยังสิออกหลายอยู่ เพราะมันหากออกไป ไม่รู้ได้ทุนหรือยัง ลืมนับ ลืมจดไว้ เงินที่ขายมาได้ก็จ่ายเบิดเลย ใช้เบิดเลย ก็เลยบ่ฮู้ ตื่นเช้ามาก็จักเวียกหยังเวียกหยัง มันยังโยดออกมาได้นี่เลย
มันวาวนี่นะ บ่คือตอนนั้น ตอนมันออกใหม่ๆ หนึ่งตะกร้า ประมาณ 2 โล ฮอดบ่ เก็บเบิดนี่ นี่ก็เหลือบ่หลาย
อย่าลืมต่อท่อเด้อ
มันต่อแล้วดิ
ปล่อยเป็ดออกไปมื้อเดียว ปลาตายเก้าโต บ่ตายอีกก็ไค ซุมที่เหลืออยู่นะ ก็เสียดาย
มันเป็นหัว
อยากให้มันใหญ่ๆ นี่เนาะ ปลาเนาะ <coughs> มันก็สิเกิดจากเป็ดหั้นแหละ แต่ละมื้อมันคือบ่เห็นเป็นหยังสนะ ตั้งแต่เป็ดบ่ทันออกนะ
เสียดาย
ขี้ร้ายแล้วทางนี้นะ ดอกมันเซางามแล้ว เป็นแบบติ่งๆ มันนะ มันเข้าสวนดิ มึงเก็บหมากพริกนี่ด้วยนะ พริกสุกนะ พริกสุกนะ เก็บด้วย โอ้ย แต่สะออนแต่ตอนมันออกแรกๆ เนาะ ดอกมันสิงาม
แต่เดียวเนาะ
แต่ละอย่างแต่ละอันก็จะเสร็จ
ไปหดข้าวโพดต่ออีกหยัง
เออ
ของนั่น
เกลือปลาต่อ หากอันนี้มันสิบ่กินนี่ มันสิบ่กินอาหารนี่ เบิ่งอาการมาแล้ว
เพราะมันยาวอยู่
โอ้ย กล้องก็เนาะ เออ เอาไป เอามาเบิ่งก่อนดู หมากบวบกับเห็ด เห็ดก็หลายโลเติบ